วันนี้เปรี้ยวขอแนะนำนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าปาเต๊ะนะคะ ลายผ้าวาดนะคะ คือถ้าเป็นวาดมือแท้ๆราคาคงจะหลายบาทอยู่นะคะ ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้เป็นการวาดเครื่องนะคะ แต่เป็นลายผ้าวาดปาเต๊ะลายผ้าวาดนะคะ สวยมากๆนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สั่งได้เลยนะ เอาไปนุ่งอยู่บ้านก็ได้ หรือว่าเอาไปตัดชุด หรือเอาไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ สวย เพราะว่าผ้ามันสีสวยมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ลายเด่นชัดมากๆค่ะ เส้นมันจะคมนะคะ ตัวนี้นะ สวยมากเลยค่ะ เริ่มสีแรกนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ สวยมาก สีม่วงนะ เราเอาก้นนี้ไว้ด้านหน้าก็ได้ แต่ว่าบางคนก็เอาไปไว้ด้านหลัง เราก็นุ่ง อันนี้ไว้ด้านหน้าก็สวยนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เนื้อผ้าดีมากค่ะ แนะนำนะคะ ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ ไม่แพงเลยนะคะ จากต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงนะ ใครสั่งขอให้สั่งเป็นสีแดงเนาะ ตัวนี้นะจ้ะ แดงนะคะ จ้ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีค่ะ สีแดงสวย ค่ะ ก็ พูดถึงลายนี้ก็อยากจะเอาไปตัดชุดอยู่เหมือนกัน หรือตัดเป็นผ้าถุงก็สวยนะคะ ตัวนี้นะ สวยจริงๆนะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทไม่แพงเลยนะคะ เป็นลายผ้าวาดนะคะ เป็นลายผ้าวาดนะตัวนี้นะจ้ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ เป็นชมพูนะตัวนี้นะ สวยมาก ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็ ฝั่งด้านเนื้อผ้าก็ลายมันจะสวยมากๆ เป็นลายโบราณนะคะ เป็นลายโบราณนะตัวนี้นะ สวยมากนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้า สวยมาก สวยทุกสีนะคะ ฟ้าสวยทุกสีนะคะ จ้ะ สวยมากๆเลยค่ะ จ้ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเทานะคะ เทานะคะ ตรงก้นจะเป็นสีดำนะ ตัวนี้นะ ก้นจะเป็นสีดำนะ สวยมากค่ะ เนี่ย นุ่งไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ นุ่งอย่างนี้ก็ได้ หรือนุ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ สวยเหมือนกันไว้อย่างละครึ่ง เอาก้นไว้ครึ่งนึง เอาด้านเนื้อผ้าไว้ครึ่งนึงนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท มีตัดชุดนะคะ ตัวนี้นะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้าติดต่อไม่ได้สามารถโทร เบอร์โทรด้านบนนะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรัง อำเภอห้วยยอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ